คุณผู้ชมครับเมนูของเราวันนี้นะครับ อาจารย์เมย์บอกว่าเป็นเมนูเบเกอรี่ที่เอาใจคนชอบทุเรียนครับ จะมีเทคนิคและก็เคล็ดลับที่ช่วยยกระดับรสชาตินะครับ ให้เป็นแบบมือโปรเลย ยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ อาจารย์เมย์ครับ เค้กที่อาจารย์เมย์บอกว่าจะทำวันนี้เป็นเค้กอะไรครับ
Durian lava cake
โอ้โหคุณผู้ชมน่ากินมากๆเลยนะฮะหรือว่าเค้กทุเรียนลาวานั่นเองนะครับแหมพูดกันขนาดนี้ลงมือทำพร้อมๆกันเลยนะครับ
ค่ะ อืม
เริ่มจากขั้นตอนในการทำเค้กทุเรียนก่อนนะครับ อาจารย์เมย์อันนี้เป็นเค้กแบบชิฟฟ่อน
ใช่
อ่ะชิฟฟ่อนอย่างที่ทราบกันจะแบ่งส่วนผสมการทำออกเป็นสองส่วนเนาะส่วนของไข่ขาวกับไข่แดงนะเดี๋ยวเรามาทำไข่แดงกันก่อนไข่แดงเน้นๆแบบนี้นะครับหกฟองครับตามด้วยอันนี้เลยนะฮะตามชื่อเมนูของเรานะครับ
ทุเรียน
ทุเรียนแต่ถามหน่อยจะเอาทุเรียนมาใช้ต้องมีวิธีในการเลือกไหมอาจารย์
มีค่ะเอาทุเรียนงอมๆฉันก็แกะเม็ดเสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อทุเรียนไปปั่นพอปั่นเสร็จแล้วใช่ไหมใส่ถุงเข้าแช่แข็ง
ง่ายๆสุดนะฮะเราเลือกทุเรียนที่งอมกำลังดีเพื่อที่จะได้รสชาติและกลิ่นที่ชัดยิ่งขึ้น
อืม ใช่
อาจารย์เมย์บอกว่าเอาไปปั่นให้เนื้อเขาเนียนที่สุดนะครับแล้วก็แบ่งเป็นถุงเล็กๆเพื่อที่ว่าจะง่ายต่อการใช้และที่สำคัญการเก็บต้องแช่แข็งนะครับ
อืม อืม อืม
นี่ได้ออกมาแบบนี้ไข่แดงกับเนื้อทุเรียนนะครับจากนั้นนะครับนี่เลยนะฮะเราจะใส่ส่วนผสมที่เป็นไขมันลงไปนะครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับเราใช้น้ำมันรำข้าวตรามรกตนะครับทำอาหารนี่ได้ทั้งทอดและผัดเลยนะครับแต่วันนี้เอามาทำชิฟฟ่อนโอ้โหทำง่ายด้วยนะครับจากนั้นนะครับคุณผู้ชมเวลาทำชิฟฟ่อนเนี่ยเราก็อยากได้ตัวเนื้อเค้กที่มันมีความหอมความมันนะฮะกระป๋องนี้เลยครับคุณผู้ชมครับนมข้นจืดทีพอตแถบชมพูนะครับทีพอตข้นจืดแล้วนะครับนี่ผมว่าเอาให้ครบเซตนะครับทีพอตข้นหวานด้วยครับอันนี้คือได้รสชาติที่หวานมันแล้วก็กลมกล่อมเลยนะครับจากนั้นนะครับตามด้วยผงฟูนะครับวานิลาชนิดผงนะครับและสุดท้ายเป็นเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับจากนั้นนะครับอีกหนึ่งเทคนิคในการทำเค้กชิฟฟ่อนนะครับการเลือกใช้แป้งเค้กเนี่ยสำคัญนะครับวันนี้เราเลือกใช้แป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องร่อนก่อนใช้โปรตีนเขาเนี่ยจะต่ำนะครับเวลาเอามาทำเค้กชิฟฟ่อนอะไรแบบนี้มันจะได้เนื้อที่เบาสัมผัสดีมากๆอ่ะ
อืม อืม
ได้แบบนี้ก็
คนเลย
คนให้เขาเข้ากันเลยครับ
อืม
แป๊บเดียวเท่านั้นนะเห็นไหม ส่วนผสมไข่แดงของเราก็เข้ากันแล้วครับ
โอเคช่วงนี้เราก็จะเตรียมไข่ขาวเลย
ได้ครับผมโอเคเข้ากันดีแบบนี้เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของไข่ขาวนะครับ
อืม วางไว้ อืม
เอาละครับขั้นตอนการทำไข่ขาวอาจารย์เมย์ครับยังไงบ้างครับผม
ไข่ขาวห้องอุณหภูมินะ
ไข่ขาวอุณหภูมิห้อง
อ่ะอุณหภูมิห้อง
อ่า
<laughs> ครีมมาทาท่าก่อน
cream of tartar โอเคสองอย่างนี้นะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
โอเคแล้วใช้เครื่องตีแบบนี้เลยครับ
ฟอดฟอดแล้วยัง
ฟองฟอดแล้วครับ
อ่าโอเคเอาน้ำตาลลงไปเลย
ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ
ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งอ่ะ
ครับผมอันนี้เราเป็นเครื่องตีมือถือเนาะ
ใช่
ถ้าเป็นเครื่องตั้งโต๊ะเขาอาจจะเร็วขึ้นไหม
ประมาณนี้เหมือนกัน
ประมาณนี้เหมือนกันอ่า
อืม
โอ้เริ่มฟูแล้วนะครับ
อืม
เอาละครับคุณผู้ชมครับ นี่เอาละได้แบบนี้ปุ๊บก็พร้อมนะครับ เอาละครับส่วนผสมไข่ขาวนะครับได้แบบนี้ใส่ลงไปในส่วนผสมไข่แดงนะครับแต่ไม่ได้ใส่ใส่ทั้งหมดใช่ไหม
ครึ่งหนึ่งค่ะ
ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเอาละแบบนี้เลยครับ
ค่ะ โอเคแรกๆเราสามารถคนยังไงก็ไม่มีปัญหาแต่พอรอบที่สองจะใส่เข้าไป
รอบที่สองนะครับ
จะไม่มีสิทธิ์คนเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะจะต้องตะล่อมอย่างเดียว
อ่าสังเกตนะคุณผู้ชมนะนี่ตะล่อมนะครับคือเอาจากตรงก้นของกระมังนะฮะขึ้นมาเลย
อืม ขนมตัวนี้คือเขาอาศัยอากาศคือเวลาเราทำเสร็จแล้วต้องอบทันทีเขาจะไม่สามารถรอเตาอ่า
อืม ไฟตอนนี้ผมเปิดแล้วยังไงครับเนี่ย
ใช่เปิดแล้วค่ะที่ชิฟฟ่อนที่ดีเวลาเราหยอดเข้าไปเรายังเห็นทรงอันนี้คือเธอแน่นอนเธอรอด
อ่า อ่ะจากนั้นตักใส่พิมพ์เลยครับ ตัวพิมพ์นะครับอาจารย์เมย์มีทาไขมันรองกระดาษแล้วก็ทาอีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ถาดสิบห้าคูณสิบเอ็ดคูณหนึ่งนะ
โอเคได้แบบนี้ปุ๊บเกลี่ยนะครับ
ปาดเวลาปาดปาดเบาๆอย่าปาดแรงๆโอเคนี่เราไปอบแล้วนะคะ
โอเค ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับนานประมาณสิบนาทีได้ครับ
ค่ะ ประมาณสิบนาที
เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าตกใจนะว่าเมื่อกี้อบเค้กขาดเบลเลอร์เทอร์ทำไมมาเหลือแค่นี้อาจารย์เมย์พออบสุกปุ๊บต้องทำยังไงต่อ
เดี๋ยวมาเราปล่อยให้เขาเย็นใช่ไหมแต่เราก็เอาคัตเตอร์ตัดตัดตัด
ครับ โอเคครับ
แต่ก็วิธีการใส่ที่พิมพ์ไม่ใช่ว่าจะใส่ยังไงก็ได้เวลาเราราด
เอ้า
glaze ลงไปใช่ไหมคะบางทีเค้กลอยขึ้นมา
อืม เอาแล้วทำยังไงให้เค้กไม่ลอยอ่ะ
นะเราจะเอาหน้าใช่ไหมคะใส่ลงไปใต้พิมพ์
เป็นแบบนี้ตัวหน้าเขาก็จะติดกับตัวก้นใช่ไหมฮะ
ใช่ เต็งก็เขาก็จะไม่ลอย
อ่า
อ่าโอเคนะ
นี่เป็นสาเหตุที่ว่าอบชิฟฟ่อนรอบนี้เราไม่ต้องเอาหน้าออก
ใช่ไม่ต้องลอกหน้าค่ะใช่
อ่ะโอเคได้แบบนี้ปุ๊บโอเคครับมาทำในเกรสกันนะเกรสทุเรียนกันครับ
ใช่ค่ะ
และขั้นตอนในการทำหน้าเคลือบทุเรียนนะครับหรือว่าที่อาจารย์เมย์บอกว่าทุเรียนเกรสนั่นเองนะครับเราจะเริ่มจากอะไรครับ
อ๋อเราจะต้องไมโครเวฟอ่าวิปปิ้งครีมกับเอ
อ่า
white chocolate
คือเอาละครับใส่วิปปิ้งครีมนะครับลงไปในส่วนผสมของช็อกโกแลตชิพนะครับที่เป็น white choc นะฮะโอเคแล้วก็คลุกเคล้านิดนึงอาจารย์เมย์แต่เวลาผมเข้าไปอุ่นไมโครเวฟทีไรเนี่ยเขาไหม้ติดขอบตลอดเลยนะครับ
สามสิบวิออกมาคนสามสิบวิออกมาคน
อ๋อต้องค่อยๆทำทีละสามสิบวิสามสิบวิโอเค
yes ใช่ อืม อ่า
เอาละครับ
ถึงส่วนผสมเขาเข้ากันแล้วนะ
เอาให้วิปปิ้งครีมกับตัว white chocolate เขาเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเริ่มในส่วนของการทำ
ใช่ อืม
glaze ทุเรียนแล้วนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับคุณผู้ชมขาดไม่ได้เลยนะครับนมข้นจืดทีพอตแถบชมพูนะครับอันนี้ทำให้รสชาติเข้มข้นด้วยนะครับหอมมันนะครับเข้ากับทุเรียนนะผมว่าโอเค
อืม
จากนั้นนะครับสังเกตเลยว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลทรายเลยนะครับ เพราะว่าเราใช้ทีพอตข้นหวานกระป๋องนี้แทนนะครับ บางทีน้ำตาลทรายล้วนๆเนี่ยมันอาจจะหวานแหลม
อืม
อันนี้ผมมั่นใจว่าเข้ากันดีกับทุเรียนมากๆนะครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเพื่อให้ตัวเกรสของเราเนี่ยเหมือนมีความเซ็ตตัวได้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นเทคนิคของอาจารย์เมย์นะ เราเลือกใช้ผงวุ้นตรานางเงือกนะครับนี่สูตรนี้เราใช้ หนึ่ง ช้อนชาครับจากนั้นนะครับตามด้วยเนยสดชนิดเค็มนะครับ แบบนี้เลยวานิลาชนิดผงนะครับ ใส่นิดนึงนะครับ แล้วก็เกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับ
อืม
ตัดเค็มเพื่อให้รสชาติเขาเข้มข้นขึ้นเนาะและสุดท้ายนะครับ แป้งข้าวโพดครับ จะทำให้หน้าเกรสของเราเนียนหน่อยนะครับสีผสมอาหารสีเหลืองครับ
อืม คนให้เข้ากันก่อน
โอเคคนให้เข้ากันนะ สังเกตว่าเรายังไม่ตั้งไฟนะครับ แล้ววันนี้นะครับ เครื่องครัวที่เราเลือกใช้นะครับ อันนี้จะเป็นหม้อหุงต้ม Extra ทู ขนาด ยี่สิบ เซนติเมตรตราหัวม้าลายนะครับต้องบอกว่าหม้อใบนี้นะครับ ผลิตจาก Stainless Steel คุณภาพ Food Grade เอส ยู เอส สามศูนย์สี่ นะครับโอเคเปิดไฟได้เลยนะ จากนั้นก็คนผสมครับ คือเราใส่แป้งข้าวโพดเนาะอย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องคนให้แป้งเขาสุกด้วยเอาละครับคุณผู้ชมนะ ดูส่วนผสมนะ เราใส่ผงวุ้นแล้วนะครับ ใส่แป้งข้าวโพดแล้วมั่นใจว่าเดือดแบบนี้นะครับอ่ะ
อ่า โอเค
ใส่ส่วนผสมกานาชลงไปนะครับ
อ่าเท็ดดี้คนอืม
โอเคครับ
คน
คนให้เข้ากันเลยนะฮะ
ใช่พอเขาเดินมาอีกรอบนึงใส่ดิ้วเรียนปิดไฟเลยนะ
อืมปุดตรงกลางแล้วครับอาจารย์เมย์
อืม อ่ะโอเค
เนื้อทุเรียนนะครับ อ่ะใส่เนื้อทุเรียนแล้วก็ปิดไฟเลยครับ
ปิดไฟเลย
คนให้เข้ากันอีกทีนึงนะคุณผู้ชมนะ โอเคครับเข้ากันแล้วครับอาจารย์
อ่ะโอเคค่ะ
จากนั้นนะครับเราก็ตักส่วนผสมนะฮะลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ
เดี๋ยวมาเราก็ให้เขาเซ็ตตัวเช็ดให้สะอาดเนาะแล้วเราก็แต่ง
ได้ครับผมโอเค
อ่า
ได้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอให้เขาเซตตัวนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนิดนึงแล้วก็มาตกแต่งพร้อมเสิร์ฟนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ตัวหน้าเกรสเขาเซตตัวแล้วนะครับเราก็จะตกแต่งด้วยนี่เลยนะครับบัตเตอร์ครีมอันนี้เป็นเอ่อโอ้โหคุณ prop แน่นเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ่าเป็นวุ้นค่ะ
วุ้นอ่าตกแต่งด้วยวุ้นรูปทุเรียนนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่เลยนะครับเค้กทุเรียนลาวานะครับต้องบอกว่าเนื้อนุ่มนะครับแล้วก็หอมกลิ่นทุเรียนจริงๆนะครับน่าทานมากๆเลยนะครับที่สำคัญทำง่ายนะครับแล้วก็วันนี้คุณผู้ชมได้เทคนิคแล้วก็เคล็ดลับเต็มๆจากอาจารย์เมย์เลยนะครับ